สวัสดีครับ วันนี้จะมาสรุปงานที่ทำประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับผม งานที่ทำวันนี้ก็คือ 1 นี่ครับ เก็บค่าใช้จ่ายของ Facebook Ad ซึ่งมีการปิดการทำโฆษณาไว้ก่อนนะครับผม ก็วันที่ 19 วันนี้นะครับยอดผู้สมัครรวมทั้งหมด 16 คนครับผม มาจาก Facebook Ad 10 คนครับผม งบค่าใช้จ่าย Facebook Ad ก็0 บาทนะครับผม ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมาเป็นงาน Daily Report นะครับผม Daily Report วันนี้ก็เก็บ เหมือนกันเช่นเดิมครับ ก็คือเก็บย้อนหลัง1วันนะครับผม ยอดผู้เข้าเล่นนี้ ของคาซ่าอยู่ที่ 100 คนนะครับผมสโบอยู่ที่ 6 คนครับ turnover ของคาซ่าอยู่ที่ 743,689 บาทนะครับผมสโบยอด turnover ของสโบอยู่ที่ 7,999 บาทครับ ยอดผู้สมัครรวม 16 คนนะครับผม ผู้สมัครจาก Facebook ทั้งหมด 10 คนครับ จะเห็นได้ว่ายอดผู้เข้าเล่น ลดลง 18 คนครับ ของคาซ่าครับผมลดลง 18 คนครับผม turnover เพิ่มขึ้นนะครับผมเกือบ 200,000 นะครับ ครับผมและ turnover ของคาซ่าเพิ่มขึ้นเกือบ 200,000 ครับแล้ว turnover ของสโบเพิ่มขึ้น เกือบ5,000 5,000 เลยครับ 5,000 กว่านิดๆครับผม ยอดผู้สมัครรวมก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับอยู่7 คนครับผม ยอดผู้สมัครจาก Facebook เพิ่มขึ้น 3 คนครับผม เหตุผลที่เพิ่มขึ้นนี้อาจจะเป็นเพราะว่าระบบกลับมาปกติแล้วนะครับผม ใกล้สู่ปกติครับไม่ใช่ปกติใกล้สู่ปกติประมาณ 90% ได้ครับผม ต่อมาเป็นงานที่ทำประจำวันนี้ก็คือเก็บข้อมูล Daily Report แบบ Week นะครับผมก็คือ วันนี้เก็บ 29 ครับค่าคอมอยู่ที่259 บาทนะครับผม Day Total ก็จะอยู่ที่ 19,128 บาทครับผม Week Total อยู่ที่ 28,293 บาทนะครับผม ยอดผู้เข้าเล่นคาซ่า100 คนครับสโบ6 คนรวมแล้ว106 คนครับผมDay Total นะครับก็จะอยู่ที่ลบ 28,293 บาทนะครับผม นี่ครับผมก็จบครับ รายงานเพียงนี้ครับผมครับ